สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ครับผม กับมื้อนี้ครับ ผมจะมาตามตัวเลขของปู่ไชยวานให้แฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่าครับผมกดที่แล้วครับผม ปู่ไชยวาน กะบ่เขียนขึ้นกระดาษแล้วนะครับผมเนาะ งวดนี้ครับผม จะพาแฟนคลับมาเบิ่งว่าเลขปู่ไชยวานครับผม เขียนไปครับผมเนาะ เพราะว่าผมมาหลายเทื่อครับผม ปู่ก็ยังไม่เขียนให้ครับ กะมื้อนี้ครับผม พอดีผมมาธุระแล้วครับเนาะมาธุระอยู่ที่ ไชยวานครับผม ก็เลยแวะมาหาปู่ครับผม ก็เห็นปู่เขียนแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผมเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผม ย้ำครับผม ถ้าติดตามผมจริงๆครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับผมเด้อ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวครับผม เพราะว่าครับผมส่วนมาก คนจะเห็นผมทาง Facebook นะครับเนาะ ทางเพจ Facebook แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมผมมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวครับ เพราะว่ามีคน ดึงคลิปผมไปนะครับเนาะ ผมลงไปบ่ถึงสิบนาทีครับผมก็ดึงไปลงแล้วครับผม พวกนี้นิสัยไม่ดีมากครับผมเนาะ กะบ่รู้จะแก้จังไดครับผม กะ ฝากแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะที่เบิ่งผ่าน เพจ Facebook ครับผมกะ มาติดตามได้ครับผมทาง YouTube ครับผมเนาะตามนี้ครับผม จะพาแฟนคลับทางช่องครับ มาตามเลขปู่ไชยวานให้ครับผมมื้อนี้ มาตอนไหนนะครับเนาะ ปู่กับบุญจะเคลียร์ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ปู่ไชยวานเขียนให้นะครับผมเนาะ สามแปดสี่ครับผม แล้วก็ แปดสามครับแล้วก็ สี่หกสามครับผมนี่ ครับผม สามแปดสี่แปดสาม แล้วก็สี่หกสามครับผมเด้อนี่ครับผม ตามนี้นะครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม กาสุดท้ายนี้ครับผมก็ให้แฟนคลับที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมนี่ครับ สะท้อนแสงครับผมเนาะ สามแปดสี่แปดสามแล้วก็ สาม แล้วก็สี่หกสามครับผม ตามนี้ครับผม สะท้อนแสงครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าเนาะครับผมเนาะ